ต่อจากคลิป EP ที่แล้วเลยค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูท้องฟ้าที่แสนสวยงาม สนามบินดอนเมืองไปที่เมืองหลวงพระบางของประเทศลาว คือมันสวยมากค่ะก็แอบบ้านนอกคือการรัดเข็มขัดไม่เป็น มีหลายแนวและหลายอย่างทำให้ทุกคนได้ดูในคลิปนี้ ความเป็นลาวในหลวงพระบาง เป็นยังไงต่อกันนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
มีร้านขายของเยอะมากๆ ใครอยากกินแบบโอ้โห ฮาลูฮาลาสุดๆเลย แต่บ้านหนูไม่มีตังค์หนูจะเดินผ่านให้มันเร็วที่สุด เพราะมันใกล้จะถึงเวลาที่หนูต้องขึ้นเครื่องแล้ว ฉะนั้นก็ต้องรีบเดิน แต่ถ้าใครหิวก็แวะซื้อก่อนได้นะคะ หนูก็แวะซื้อไปแล้ว หนูไปแวะเซเว่น แล้วก็จะเดิน ไปที่ ขึ้นเครื่องบินกัน คน ช่วงนู้นอ่ะ คนจะเยอะมากๆ แต่ว่า อันนี้หนูเดิน ขึ้นไป ก็จะงงนะคะว่า เอ๊ะ อยู่ๆแล้วพูดไทย อยู่ๆแล้วพูดลาว สรุปเป็นคนลาวหรือคนไทย อ๋อ ช่องนี้เปล่า เหมือนกันใช่ไหมขึ้นเครื่องเดียวกันเนาะ จำด้วยกันคือคนละเครื่อง ตลกละ ตลกละ ต้องรีบเดินแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันใกล้จะถึงเวลาที่เราต้องขึ้นเครื่องแล้ว พื้นเขาเดินได้ดีมาก เอาไปปูแบบที่ห้องนอนอย่างเงี้ย พื้นดีมาก ว้าว
นกแอร์สวัสดีครับสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ DD 3110 DD 3110พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางเดินท่าอากาศยาน
นู่นหนูต้องแบบเดินตรงไปนู่นนะคะ
ประตูทางออกหมายเลข25ประตูทางออกหมายเลข25
มาเที่ยวเยอะค่ะ แล้วก็บางคนอะมาทัวร์เป็นแบบกลุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็จะใส่หมวกแต่ละสีแต่ละกลุ่มหรือว่าใส่เสื้อเป็นกลุ่มอะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือ
สำหรับผู้โดยสารที่เหลือ
จะมีการ
สามารถขึ้นเครื่องได้ลำดับถัดไป
เห็นได้เลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบพัฒนาเร็วมากๆเลยที่สำคัญคือ คนเยอะมากท่องเที่ยวเยอะสุด
DD 3110
ๆเดินไปหอบไปนะคะ จริงๆคือมันกว้างนะทุกคนคือตอนนี้เดินไปเดินมาก็เริ่มจะเจ็บเท้าแล้วแหละ หาที่นั่งรอก่อนนะคะ อยากเห็นมุมสูงที่ลาวมากจะเป็นยังไง
16 to 17 but this
ใช่ คนไทยนี่เร็วเนาะแบบเพิ่นมาก่อนเนี่ยบอ
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เป็นเร็ว
เร็วผู้ซัว
ขอโทษได้ไหมคะ เออเล่คนไทยน่ะเร็วเด้เพิ่นมาแบบมาก่อนเนี่ยบอเนาะ
คนเยอะ
ใช่ คนหลายแฮง
ขอบคุณค่ะ
หนูไม่มีหนูก็ต้องถ่ายนะคะ อันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบหุ่นยนต์ตะมุตะมิ แล้วก็จะมีตรงที่เล่น ตรงที่แบบรอขึ้นเครื่องสำหรับเด็กๆ แบบสามารถมาเล่นได้ด้วยค่ะ ทำไมเด็กฝรั่งมันน่ารักจังอะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย จมูกโด่งเกิน
ผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในโซนที่ 2 ในเที่ยวบิน TFD 656 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม ขอเรียนเชิญขึ้นเครื่อง
มาแล้ว กลับมาแล้ว อยากเอาไปต้อนไทเกอร์อยู่บ้านนะ เวลาแบบเจอคนเนี่ยบอก น้องก็จะหยุด พอว่าเห็นคนแล้วน้องก็จะเดินไปต่อ ทำความสะอาด เอ้ย ดีอะ อยากเอาไปไว้เฮือนเนาะ <laughs> ถามว่าบ้านปูพรมไหม เหอะ ไม่ค่ะ ปูกะโล้ <laughs> นี่ในการรอนะคะ ก็จะมาแอบดูเครื่องบินกำลังออก เครื่องบินวันนี้ก็จะเป็นของ Air Asia นะคะ นี่ อุ้ย มันใหญ่แฮงทุกคน อันนี้ Air Asia นี่จะเป็นของประเทศไทยใช่ไหมคะ แต่อันนั้นไอ้สีเขียวหนูไม่รู้ว่าเป็นของประเทศอะไร แต่มีหลายประเทศมาก สนามบินดอนเมืองนี่คือก็บินออกต่างประเทศเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่สู้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ สนามบินดอนเมืองนี่ก็จะบินภายในประเทศบ้าง แล้วก็นอกประเทศบ้าง ก็คือออกนอกประเทศบ้างนั่นแหละค่ะ แต่บรรยากาศมันดีมาก แล้วก็ใหญ่มาก โอ้โห มันใหญ่จริงทุกคน ชอบมากเลยเวลาเห็นแบบเครื่องบินหลายๆ ลำ อันนี้ก็จะเป็นแบบขึ้นหรือเปล่าคะ ก็จะมีคนคอยคุมคอยดูแลนะคะ ว้าว หนูอยากลองแบบไปแบบนั้นดูอะทุกคน อยากลองไปลงไปเบิ่งสิเป็นจั่งใด อยากลองแบบไปอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นตรงที่นั่งรอ นี่ก็คือ เรียกว่าอะไรอะ ขึ้นเครื่อง ไม่ อันนี้เขาเรียกอะไร ไอ้ตั๋วของเราถูกตรวจเตรียมขึ้นเครื่องแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอเค หนูใส่ศัพท์บ่ถืกแหมเมื่อกี้นี่ ใส่ศัพท์บ่ถืก เขาเอิ้นว่าจั่งใดวะ ตรวจตั๋วก่อนขึ้นเครื่องบินนะคะ นี่ลำนี้เลยที่เราจะขึ้น ไป แอร์เอเชีย เขาก็จะพากันเดินลงไปนะคะ <laughs> นี่ โอ้ my god มันยอดมาก เป็นการกลับลาวที่แบบนั่งเครื่องครั้งแรก แล้วที่สำคัญนะคะทุกคน คือเราจะได้เห็นมุมสูงของประเทศลาวด้วย สูงของไทยก็เคยเห็นมาละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเห็นมุมสูงของประเทศลาวกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะสวยมากแค่ไหน มาเบิ่งนำกัน ແອເພິ່ນໜ້າຮັກແຮງ สาวแอร์งามขนาด
ก็ขึ้นเครื่องมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
และตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องบินแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแต่ละคนก็แอบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของหลายๆคน แต่ทว่าพวกหนูก็แอบบ้านนอกในการรัดเข็มขัดนะคะ เพราะว่านั่นแหละปึกนะคะ ไม่ค่อยทำจะเป็น แต่ข้างในนี้ก็คือเย็นมากๆเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้คนจะเยอะไหม ส่วนพี่ทั้งสองก็จะนั่งตรงกันข้ามกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีสาวแอร์นะคะ ทุกคนให้คำแนะนำเกี่ยวกับการที่ว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีอันนี้ให้ดูค่ะทุกคน เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน แล้วก็ภาษาไทยด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกอย่างดีเลยค่ะ ว่าต้องหลบหนีทางไหนบ้าง และต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งสาวแอร์ก็อธิบายอย่างดีเลยเด้ทุกคนเนาะ เพิ่นก็จะมีคนเว้า แล้วก็เพิ่นก็จะเฮ็ดให้เบิ่งนำ
เริ่มออกเดินทางกันแล้ว อุ้ย ทำไมฟ้ามันดูมืดๆ มันคล้ายๆเหมือนฝนกำลังจะตก อุ้ย ดูเครื่องบินลำนั้นสิ ไปก่อนเด้อประเทศไทย ไว้มีโอกาสเปิดเทอมจะกลับมาใหม่เด้อ เตรียมออกเดินทางได้ เมื่อไหร่จะออกคะเนี่ย มีอีกหลายคันเด้อตามมาทุกคน มีสองคัน ลาวจะเอิ้นสองคัน ไทยจะเอิ้นสองลำ แม่นบ่คะ เป็นแอร์เอเชียเหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องบินของประเทศไทย ไม่รู้ว่าจะบินไปประเทศอะไร มีหลายลำเด้นี่ทุกคน เห็นบ่ ทางเพิ่นก็มีบักหลายๆ อันนั้นก็จะเป็นสะพาน เป็นเส้นทางด่วนนะคะ ตรงนู้น
ขอแอบมาเล่นกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่านั่นแหละชอบเล่นกล้องนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ของหนูนะคะ ในการขึ้นเครื่อง บอกเลยว่ามีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นเหมือนเดิม
เครื่องกำลังจะขึ้นแล้ว ว้าว บรรยากาศมันดีมากๆ แล้วมันก็แบบ โอ้ my god หูอื้อ อุ้ย เครื่องบินลำนั้นเท่มากๆเลยค่ะ ดูมีลวดลายเยอะแยะ อุ้ย ขึ้นแล้ว ว้าว สุดยอดเลย สุดยอดเลยค่ะ
ดูการนั่งเอียงเลย ฮะ อะไรนะ อุ้ย นี่คือมุมสูง ทุกคนเห็นไหมคะว่า
มันจะเห็นเส้นทางด่วน อันนี้ก็จะเป็นสนามบินดอนเมือง แล้วก็จะมีเส้นทางด่วนที่มุ่งสู่ไปทางกรุงเทพมหานคร อุ๊ย นี่คือมุมสูงของประเทศไทยนะคะ สวยมากๆ สวยมากๆ เลยค่ะ ว้าว วันนี้จะพาทุกคนมาดูมุมสูงของประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวว่าจะเป็นยังไง อุ้ย อันนี้คือประเทศไทยนะคะ แถวนี้จะเป็นดอนเมืองนะคะ ไม่รู้ จริงๆ แล้วถ้าข้ามนี่น่าจะไปเห็นทางภาคอีสานหรือเปล่าคะ เพราะว่าอยู่ลาวก็จะติดกับทางโน้น อุ้ย หมอก หมอกอย่างที่ลุงตุ๊กว่าแหละทุกคน มันคล้ายๆ แบบเหมือนเมฆฝนอะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนพอจะรู้ไหมคะว่าเมฆมันเกิดจากอะไร เมฆมันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะคะ มันเป็นหมอก เป็นควัน เป็นก้อนเมฆ มีหลายชั้นมากๆ เราบินขึ้นที่สูงมากๆ เลยค่ะทุกคน ว้าว โอ้โห สูง ไม่เห็นอะไรเลย ບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ มันมืดแล้ว เพราะว่ามันมีแต่ก้อนเมฆ อุ้ย งามขนาดเลย ก้อนเมฆหลายชั้นแฮง
และตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาของมุมสูง ซึ่งแต่ละคนก็ตื่นเต้นกับภาพที่เห็นมาก
เพราะวันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกของหลายๆ คนนะคะ ก็เหมือนกันกับหนูเลยค่ะ เป็นครั้งแรกของการบินกับลาวครั้งนี้ หนูชอบวิวบรรยากาศของท้องฟ้ามากๆ เลยค่ะ ยิ่งถ้ามีก้อนเมฆหรือว่าแสงพระอาทิตย์ก็สะท้อนออกมา คือบอกเลยว่าสวยมากๆ เลยค่ะ และสำหรับคนที่กลัวความสูงนะคะ คงไม่กล้ามองไปข้างล่างแน่เลย แต่สำหรับตัวหนูแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะ แต่ดูจากท้องฟ้าวันนี้นะคะ ก็คล้ายๆ เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ก็หวังว่าฝนจะไม่ตก ไม่ค่อยจะเห็นพระอาทิตย์เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้หนูเองก็ตื่นตั้งแต่ตี 3 เลยนะคะทุกคน พอมาถึงที่สนามบินดอนเมืองประมาณตี 4 นะคะ ก็ไม่คิดเลยว่าคนจะเยอะขนาดนี้ค่ะทุกคน ขนาดตี 3 ตี 4 นะคะเนี่ย คนเยอะสุดๆ เลย หนูก็ต้องแบบต่อแถวอย่างยาวเหยียดเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะเก็บภาพสวยๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
มุมนี้คือสวยมาก เฮ้ย โคตรสวยค่ะ สวยปะ สวยสุดๆ ดูดิทุกคน คือมันแบบโคตรสวย ไม่รู้จะหาคำจากที่ไหนมาพูดเลย สวยสุดๆ เลย แบบมันเห็นแบบข้างบน มันเห็นแบบทุกอย่างเลยอะ
สวัสดีค่ะ
แล้วข้างล่างก็คือเป็นก้อนเมฆนะคะเนี่ย อันนี้ก็คือ
ท่านผู้มีเกียรติครับ ขณะนี้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดัง แล้ว และเพื่อความปลอดภัย เราขอแนะนำให้ท่านรัดสายเข็มขัดที่นั่งตลอดเวลาขณะนั่งประจำที่ครับ ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ กรุณางดสูบบุหรี่ รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้า ภายในห้องโดยสาร และในห้องน้ำตลอดการเดินทางครับ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign is now off. And with the distribution of pre-booked meals, kindly prepare your boarding pass for verification. Please identify yourself to the cabin crew if you have changed your seat during flight, as all pre-booked meals will be served according to your original seat number. The in-flight sales of food and beverages will be carried out shortly. Kindly refer to the menu to assist in making your purchase.
ก็จะมีไอ้ที่แบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นี่ นี่เลย เป็นอันที่เขียน แล้วก็แบบมีแนะนำสถานที่ แต่ว่าหนูเป็นคนลาว บ่ได้เขียน
ครับ พนักงานต้อนรับ
ตอนลงไม่ได้ถ่าย ตอนนั้นหลับค่ะ ว่าจะเห็นมุมสูงของลาว เสียดายหนูหลับก่อน เลิกจะถ่าย หลับ
มันต้องอ้าจนสุดเลย
อ๋อ โอเค เมื่อกี้เปิดไอ้นี่บ่ได้ โอเคค่ะ โอ้ย เครื่องบิน นี่ อันนี้จะเป็นหลวงพระบางนะคะ ไม่เห็นตึกเลย เที่ยวหลวงพระบาง แต่ว่าเสียดายไม่ได้ถ่ายมุมสูงให้ทุกคนดู ตอนนั้นหนูหลับ เพราะหนูง่วงมาก หนูตื่นแต่ตี 3 แบบมันง่วงสุดๆ เลยอะทุกคน แล้วหนูก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู ขอโทษด้วยนะคะ
Cabin crew, please arm on cross check.
เตรียมสัมภาระของเรา เตรียมลงเครื่องบินได้ ง่วงนอนแฮง เครื่องบินกัน สาวแอร์เพิ่นน่าฮักแฮง บอกเลยว่าสาวแอร์เพิ่นน่าฮักแฮงเนาะ สาวแอร์เพิ่นงามงาม ดังกะหมู่
สาวเที่ยวน่าฮักกว่า
สาวเที่ยวน่าฮักกว่าว่าซั่น โอ้ย มั่นมากเลย เราต้องมีความมั่นนะคะ มั่นแฮงนะว่าสาวเที่ยวน่าฮักก่อนเพิ่นว่า ถึงแล้วประเทศลาว หลวงพระบาง พระบาง ເຮົາກໍຈະພາກັນໄປເຊັກພວກເອກະສານອີກຮອບ ກໍຄືເຂົ້າໄປອັນນັ້ນນະ. ບາຍ. สนามบินหลวงพระบาง พูดถึงสนามบินหลวงพระบางนะคะทุกคน ส่วนมากนะคะ อุ้ย มีบันไดเลื่อนด้วย ดีมาก ก็จะเป็นแบบบ้านเรือนพวกนี้ก็จะเป็นแบบโบราณโบราณนิดนึง อะไรประมาณนี้นะคะ ນີ້ກໍພາກັນມາປ່ຽນເບີ ມາຊື້ເບີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນ້ອງເຕັງກໍໃສ່ເບີ ປ່ຽນເບີແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກໍຢູ່ໄດ້ 30 ມື້ ກໍປະມານ 400 บาทนะคะ อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง 70 เมก จะเป็นสนามบินหลวงพระบาง ດຽວໃຫ້ຖ່າຍທຸກຄົນເບິ່ງຮອບໆ. ບັນຍາກາດກະດີຢູ່ເດ້ທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເຮົາຊິພາກັນຂຶ້ນລົດຕູ້ແລ້ວກະໄປໃສຕໍ່ ດຽວເຮົາຖ້າເບິ່ງນຳກັນ. ขึ้นรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วน้องเต็งก็ซื้อเบอร์แล้วนะคะ ถ้าจะถามว่าอยู่พี้เพิ่นຮັບເງິນບາດບໍ່ ຢູ່ພີ້ເພິ່ນຮັບເງິນບາດເດີ້ຄ່ະທຸກຄົນ. ບາດກະຮັບ ກີບກະຮັບເດີ້ຄ່ະ. ເຮົາສາມາດໃຊ້ເงิນບາດໄດ້ເລີຍ ຍົກເວັ້ນຮ້ານຄ້າເລັກໆນ້ອຍໆທີ່ເພິ່ນວາງຂາຍຂອງຕາມທຳມະດາ ອັນນັ້ນເພິ່ນຈະບໍ່ຮັບເງິນບາດนะคะ ອັນນັ້ນເພິ່ນຈະຮັບແຕ່ເງິນກີບค่ะ แต่ถ้าเป็นร้านค้าใหญ่ๆ สถานที่ท่องเที่ยวนี่เพิ่นจะรับเงินบาทค่ะ ໄປໃສກັນຕໍ່ ດຽວເຮົາມາຖ້າເບິ່ງນຳກັນເດີ້.
และนี่ก็คือสนามบินของหลวงพระบางค่ะ แต่ว่าก็มีคนอยู่นะคะ แล้วพอเราลงมาหลังจากที่เรานะคะสแตมป์วีซ่าหรือว่าพาสปอร์ตเสร็จนะคะ พอลงมาข้างล่างนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามีการขายเบอร์ขายซิมนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากใช้เบอร์ลาวนะคะ อยากจะใช้อินเทอร์เน็ตลาวนะคะ มีคำแนะนำจากสาวๆที่ขายเบอร์เลยค่ะ และนี่ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านก็จะคล้ายแบบสมัยก่อนนะคะ เส้นทางก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่สถานที่ต่อไปค่ะ เพราะว่าต้องไปหาอะไรกินข้าวก่อน บางคนอาจมองว่า เฮ้ย เหมือน 40 ปีที่แล้วของไทยเลย
น้ำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ หนูไม่เห็นป้าย หนูก็เลยบ่ได้อ่านเด้อ บ่เห็นป้ายก็เลยบ่ได้อ่าน อุ้ย หม่องนั้นนะ เป็นตาหม่องนั่งแบบเล่นเนี่ยค่ะ ขนาดเลย อยู่ลาวจะขับรถเลนขวาเด้อค่ะเนาะ ขับรถเลนขวา ນີ້ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ ໃຜບໍ່ເຄີຍເຫັນກໍເບິ່ງເອົາເດີ້.
บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ ฝุ่นก็จะค่อนข้างที่จะหลายแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ก็เป็นธรรมชาติดีค่ะ อุ้ย เบิ่งเฮือนเพิ่นอยู่ ไผก็เคยเห็นคือกันเด้นี่ ส่วนหลายแม่นมีแต่แบบภูผาป่าดงเด้อค่ะ ก็บอกอีกว่าหลวงพระบางนี่เป็น แต่ก่อนนี่เป็นเมืองหลวงของประเทศลาวแม่นบ่คะทุกคน ปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นนครหลวงเวียงจันทน์ แต่ว่าหลวงพระบางนี่นะ บอกเลยว่าโตหนูหลายหลายเนาะ โตหนูอะนะ หลายแท้หลายว่า มักกินเด้ ทุกคนมักกินหนูขนาดเลย อยู่ทางหลวงพระบางนี่เพิ่นจะเน้นการปลูกต้นสักหลายกว่าต้นยางพารา ต้นยางพารานี่แทบที่จะบ่เห็นเลย เท่าที่น้องติ่งสังเกตมา แต่ว่าหลักๆ เลยนี่ส่วนหลายเพิ่นจะปลูกเป็นต้นไม้สักเนาะทุกคน แต่ว่าเฮามาในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบใบไม้มันหล่น มันก็จะบ่ค่อยเห็นใบหญ้าสีเขียวปานใดเนาะ ส่วนหลายมันจะเห็นแบบช่วงใบไม้หล่น ใบไม้จะเป็นสีออกเหลืองๆ ประมาณนี้ ก็อาจจะบ่ค่อยงามตา แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติดี เน้นธรรมชาติเด้อ แต่กำลังมุ่งหน้าไปที่พักนะคะ แล้วก็ไปหาแนวกินค่ะ นี่บางคนก็ไปเฮ็ดเฮือนอยู่เทิงภูพุ้นเนาะ เพื่อความธรรมชาตินะ ดีค่ะ โอ้ โอ้ ดินแดนลาวนั้นยังมีมนต์เป็นใจ อุ้ย ไปปลูกผักหลายแฮง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นปลูกผักบักหลาย ขี้ฝุ่นหลายขนาด แต่ว่าก็ดีคือกัน โน้นค่ะ
ส่วนทางบ้านหนูก็ไม่ค่อยจะเห็นการปลูกข้าวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าหลวงพระบางมีนะคะ
ว้าว สวยจัง เห็นค่ะ เอ้ย สวยมาก สวยสุดๆ เลย มาถ่ายรูป มานั่ง โอ้โห
ร้านกาแฟ
โอ้ย มีผัก มีอะไร มีดอกไม้
สังเกตได้ว่าคนที่นี่ส่วนมากจะปลูกผักแล้วก็ปลูกข้าวกันเยอะมากๆ เลยค่ะ และส่วนมากก็จะจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่พักอย่างสบายกายแล้วก็สบายใจค่ะ ส่วนผักที่ปลูกก็นำมาทำเมนูกิน หรือว่ามาทำเมนูต้อนรับแขกที่มาพักนั่นเองค่ะ
อันนี้เป็นน้ำดื่มลาว หัวเสือ เห็นบ่คะ ตาเป็นหัวเสือ อ่านว่าหัวเสือเลยค่ะ พอดีกินแม่นะคะ เย้ เราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว หลังจากที่นั่งมานานแสนนาน แต่ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังแบบจูดป่า เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เฮ็ดนา เฮ็ดอิหยังนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นจูดทุกปีบ่ ของป่านะคะ ผัก เห็ด หน่อไม้ หลายบักคักเลยนะคะทุกคน แล้วก็เพิ่นเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ทุกคนสังเกตแบบเพิ่นสิเฮ็ดแบบเป็นตอนเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้น คล้ายๆ แบบเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแบบเอื้อยฝนสาวดอยอะนะ ประมาณนั้นแหละทุกคน บรรยากาศข้างๆ ดีแฮง เห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนา
ทุกคนแอบสงสัยเหมือนกับหนูไหมคะ แปลกใจเหมือนกันค่ะ ว่าทำไมที่นี่ถึงปลูกข้าวเร็วจัง ทีแรกก็นึกว่าทำเป็นนาปี หรือว่าเขาทำเป็นนาแซงกันแน่คะ หรือว่าจะทำคล้ายๆ แบบไทยที่ปีหนึ่งก็ปลูกหลายๆ ครั้ง และ EP ต่อไปนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่านี่คือชีวิตของคนหลวงพระบาง หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เมนูอาหารหลักตามหลวงพระบางมีหลากหลายอย่าง สถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่หลายๆ คนต้องการอยากที่จะมาพักผ่อน กดติดตามรับชม EP หน้าเด้อ